สวัสดีค่ะ เมื่อพูดถึงประตูด่านแรกในการเข้าสู่องค์กรเนี่ยมีกลุ่มหนึ่งที่พวกเรามองข้ามไป กลุ่มนี้มีความสำคัญมากต่อการที่ประชาชนจะเดินเข้ามาแล้วสัมผัสเป็นด่านแรก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะธุรกิจอื่นหรือธุรกิจในกฟน.ก็ดีเนี่ยเราจึงให้ความสำคัญในธุรการที่อยู่ทางกลุ่มนี้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกลุ่มนี้ เนื่องจากว่าเป็นประตูด่านแรกที่ได้พบปะประชาชน เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ขององค์กรที่จะต้องปรับปรุงให้พนักงานในกลุ่มนี้เนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้นทีมรวมใจพัฒนาจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของพนักงานกลุ่มนี้เป็นหลัก เราจะต้องปรับเปลี่ยนอย่างไรบ้าง เพื่อเป็นหน้าเป็นตาขององค์กร อีกประการหนึ่งก็คือพนักงานกลุ่มนี้ได้รับผลกระทบจากระบบแซฟที่องค์กรนำเข้ามา แล้วก็เอกสารหรือว่าตัวหนังสือนั้นมีตัวที่ขนาดเล็ก เนื่องจากเราเปลี่ยนกระดาษจาก A3 เป็น A4 ทำให้พนักงานกลุ่มนี้ประสบปัญหาในด้านสายตา ฉะนั้นกลุ่มทีมรวมใจพัฒนาจึงเล็งเห็นว่าสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกายของพนักงาน ประชาสัมพันธ์รวมทั้ง One Stop Service และก็การเงิน จึงมีความสำคัญมาก รวมทั้งการตัดแว่น ก็มีความสำคัญอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นทีมรวมใจพัฒนาจึงเล็งเห็นว่าเราควรปรับสวัสดิการให้กับพนักงานในกลุ่มนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าพนักงานทุกท่านเห็นด้วยกับนโยบายของทีมรวมใจพัฒนาที่จะปรับปรุง One Stop Service รวมทั้งการเงินและประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เป็นจุดเด่นในองค์กร เพื่อเป็นภาพลักษณ์ขององค์กร เพื่อให้เกิดการต่อสู้กับเอกชนภายนอก ได้อย่างมีภาพลักษณ์ที่เด่นชัดขึ้น เห็นด้วยกับเรานะคะ วันที่ 17 ธันวาไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง แล้วอย่าลืมกาทีมรวมใจพัฒนาเบอร์ 82 ถึง 103 ขอบคุณค่ะ